ไข่ยัดไส้มาไส้ยัดไข่ทุกคน
เรียกป้า
วันนี้มันเกิดไข่ยัดไส้มันไส้ยัดไข่ไข่ยัดไส้ไม่รู้ใจ
เรียกป้ามา
อู้
นี่ไปเรียกป๋า
ป้าป้าไปโหล
อ่ะบุ๊กลินถ่ายคลิปแล้วกัน
ทุกคนทุกคนเราจะได้ไข่ยัดไส้มาแล้วไส้ยัดไข่แล้ว
ซูมออกซูมไม่ได้
ไข่ยัดไส้
ไอ้อยู่กับสายยัดไข่
บิวเบล
ดีดีดี
อ่ะ
Happy
Birthday to you Happy
ถ่ายรูปเจ้หน้าเจ้ดิ
to you
Happy
birthday Happy birthday Happy birthday to you น้องจะ
ต่อทีละปะ
เอาเร็วอ้าวเปล่า
มองไม่อะไรไม่เห็นเลย เปิดไฟด้วยเอ้ย
เปล่าเปล่าพี่
เปล่าไม่เล่นเดี๋ยวไฟ
เป่า เป่าเร็ว
อืม
ๆ ทุกคนน้องอาจจะโดน
ว่ามัน
ทุกคนน้องโดนขี้ผึ้งหน่อย แต่น้องก็ยังไม่ให้เป็นไข่ยัดไส้
บอกนะว่าไม่ได้กดอัด
ไข่ ไข่ยัดไส้มันไส้ยัดไส้
เอาของมุกลินเนี่ยเออ
ทุกคน
เปิดให้ย่าดูนี่หน่อย
ไม่ได้กดอัดจริง ๆ ด้วย
ทุกคน น้อง น้องก็จะไข่ยัด
เขามาร์คโรเบอร์บอกว่าเราต่อไฟ
เอาใหม่ใคร
เราดูของมุกลินเนี่ยเอาของมุกลินเนี่ย
อ่ะ
น้องน่ารักมาก
ไฟ ได้ไหมอยากเป่าอีกอ่ะ
แล้วทำไมมันกดไม่ได้อะแล้วทำไมมันกดไม่ได้อะ
เมมเต็ม
เนี่ยได้แล้วอ่ะ Happy birthday
Day to you
เอาใหม่
Happy birthday to you เอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย
เอาพัดลม
Happy
Birthday Happy birthday to you
Happy birthday
เอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย
you Happy birthday
มองไม่เห็นหน้าเจ้เลย
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเปล่าเลย
เป่าเลย
ขอให้ยานีมีความสุขมากๆนะคะ ไม่เล่นนะลูก
เป่าดิเปิดไฟแล้ว
อ่ะเปิดไฟเลย
เอ้ยหยุดกุ
เฮ้ยดูนี่
หยุดทำตามมาร์คโรเบอร์ได้แล้ว
แม่นำมาร์คโรเบอร์คน
หยดใส่หัวน้อง
กี่ขวบแล้วเนี่ย
ทุกคน
นี่กี่ขวบแล้วเนี่ย
subscribe ด้วยทุกคน คอมเมนต์ว่าสุขสันต์วันเกิด พี่ยานีเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวก็เจ็บ
เทียนออก
งั้นทุกคน บ๊ายบายนะไข่ยัดไส้มันแซ่บไหนเอาได้หัวเสียดายบ๊ายบาย